ตามหารถตู้คอมพิวเตอร์เครื่อง สามพัน ประวัติดีออกรถ เก้าพัน บาท มีให้เลือกทั้งเบาะเดิมโรงงานเบาะ วี ไอ พี เกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ มีให้เลือกกว่า ห้าสิบ คันมาทางนี้เลยจ้า สวัสดีค่ะ อยู่กับเซเวเสรีไทยรถสวยสำหรับวันนี้รถที่ขนมาให้บอกเลยว่าฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ในส่วนของเบาะเดิมโรงงานหรือเบาะ วี ไอ พี นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ มีสเปคไหนบ้างวันนี้บอกเลยว่าเด็ดทุกคันนะคะ เบาะหนาๆนุ่มๆ หรือจะเป็นเบาะเดิมโรงงานสี่แถวก็สวยกิ๊กนะคะ ราคาเริ่มต้น หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ็กซ์ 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 ได้รถเกรด เอ นะคะ ใช้งานน้อย ไมล์แท้ทุกคันรับประกันว่าเจ๋ง มาเลยค่ะ สำหรับคันแรกกันก่อนเลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบหก เบาะ วี สาม แถวนะคะ คันนี้เลยนะคะ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท คันนี้ไมล์แสนต้นนะคะ สภาพเดิมสีเดิมนะคะ ของเรามีเก็บมาบ้างก็คือร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆ พลิกคว่ำน้ำท่วมชนหนักไม่เอามาขาย อันนี้ทุกคลิปลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี หรือคอยติดตามเพจอยู่จะรู้กันดีนะคะ สีเดิมโรงงานนะคะ เก็บบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้นะคะ ขัดต่อสายตานะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้มาชมกันเลยค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เบาะ วี สาม แถว สภาพเบาะภายในบอกเลยว่านี่นะคะ เบาะหนาตะเข็บเดิมไม่มีรอยขาดที่สำคัญนะคะ ภายในหลังคานะคะ ก็คือแจ่มเลย แอร์นะคะ เย็นทุกช่อง ทำการตรวจเช็คโดยช่างทุกจุดนะคะ ก่อนปล่อยรถ คิว ซี นะคะ สารพัดจุดเลย เพื่อส่งมอบไปนะคะ ถูกใจอย่างแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยอดจัดของเรานะคะ ได้เยอะ ประวัติดีนะคะ ออกรถแค่ เก้าพัน บาทนะคะ ขับฟรี สาม เดือนนะคะ นี่เลย ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องทำทัวร์อย่างเดียวถึงจะเป็นเจ้าของคันนี้ได้ ค้าขายนะคะ พนักงานโรงแรมนะคะ ทำทัวร์ได้หมดเลย อ่ะ ไปที่คันถัดไปกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสามแถวเหมือนกัน แต่เป็นปี สองพันสิบแปด ไมล์หกหมื่นหนึ่งนี่ เจ๋งสุด รอบนี้บอกเลยว่าใครได้โชคดีมากๆ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ คันนี้ไมล์หกหมื่นหนึ่ง ไมล์แท้ทุกคันนะคะ แสนกว่าก็มีขาย แต่ถ้าใครเร็วก็ได้ไมล์น้อย เพราะฉะนั้นทักให้ไวนะคะ นี่นะคะ ไล่มารอบคันนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ นี่เลย สามารถเอาไปวิ่งงานยาวๆได้เลยนะคะ ซื้อมาขายไปไม่ใช่เรานะคะ ซื้อมาแล้วเช็ครถให้ตรวจ สามสิบ จุด เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนยางให้ เพราะฉะนั้นโทรเลยที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดแปดเจ็ดแปด เซลเอ นะคะ มาต่อกันที่ภายในเลยค่ะ นี่นะคะ แต่ละคันบอกเลยว่าสุดนะคะไม่แพ้กันเลย แต่ละที่นะคะก็คือหน่วยงานที่เราได้มานะคะดูแลดีทุกหน่วยงานนะคะรถใช้งานน้อยไม่ได้รถที่วิ่งป้ายเหลืองมาแล้วไม่รับเข้านะคะเพราะว่ารถใช้งานหนักมานะคะเราไม่รับอยู่แล้ว นี่นะคะแต่ละคันนะคะ ใครได้ไปนะคะราคานี้รวมจัดไฟแนนซ์รวมดอกเบี้ยแล้วยังถูกกว่าป้ายแดงเยอะนะคะ ป้ายแดงล้านกว่าราคานี้ถูกเกือบครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจกันได้เลยนะคะเดี๋ยวไปกันที่เกียร์ออโต้สักคันหนึ่งนะคะมาเลยค่ะ รถไม่ได้มีแค่นี้นะคะเรามีสี่สาขาทั่วประเทศนะคะเพราะฉะนั้น ใครสนใจสเปคไหนราคาไหนถามได้เลยนะคะพร้อมส่งมอบรถให้ถึงบ้านนะคะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเกียร์ออโต้อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะได้รถเดิมแน่นอนที่สำคัญคันนี้นะคะไมล์แสนต้นถือว่าใช้งานน้อยนะคะเกียร์ออโต้ ไล่มารอบคันนะคะนี่ ฟิล์มนะคะในเรื่องของฟิล์มถ้าคันไหนฟิล์มเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ อ่ามาเลยค่ะ ภายในคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับ เบาะเดิมโรงงานนะคะสี่แถว ม่านนะคะตอนนี้กำลัง ถอดเอาไปซักให้นะคะแล้วก็นี่เลย เบาะเดิมโรงงานสี่แถวนะคะก็จะประมาณนี้นะคะนั่งได้สิบสี่ที่นั่งนะคะ ใครที่จะเอาไปรับส่งนักเรียนนะคะรุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเพราะว่าจุได้เยอะเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะรุ่นนี้ยังมีข้อดีตรงที่ใครที่จะเอาไปทำป้ายเหลืองนะคะเบาะไม่ต้องขออนุญาตนะคะไม่ต้องใช้ ใบประกอบการเบาะนะคะก็คือ เบาะเนี้ยถูกต้องสามารถยื่นกับขนส่งได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะลูกค้าจะต้องมีใบรับรองเบาะนะคะแต่คันนี้ก็คือทำได้เลยเบาะแถวหลังผ่าถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหารถตู้อยู่ไม่ว่าจะรับส่งนักเรียนหรือเอาไปวิ่งทัวร์นะคะทักได้เลยนะคะเสรีไทยรถสวยมีสี่สาขาทั่วประเทศไทยมีรถให้เลือกกว่าห้าสิบคันนะคะเพราะฉะนั้นหลายคนนะคะเห็นภาพเดิมๆที่ถ่ายยิงอยู่มีรถจริงหรือเปล่าเข้าใหม่จริงไหมวันนี้ให้ดูกันสดๆนะคะแต่ละป้ายทะเบียนเข้ามาใหม่ตลอดนะคะที่สำคัญจัดง่ายอนุมัติไวด้วยนะคะของเรานะคะมีภาระหนี้ไม่เป็นไรนะคะมาออกรถกับเสรีไทยนะคะเดี๋ยวเราจัดการให้นะคะโทรเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะคะและที่สำคัญรถที่ออกไปแต่ละคันน้องเอยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีด้วยนะคะถึงสามครั้งกันเลยทีเดียวนะคะออกไปหนึ่งครั้งออกไปแล้วนัดมาได้เลยอีกสองครั้งเพราะฉะนั้นตัดสินใจได้เลยนะคะที่จะออกรถกับเรานะคะอยากได้รถมือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ